สวัสดีตอนเช้าที่อ่าวทองคำครับผม เช้านี้ไปดูอวนปูนะได้ปูม้ามาห้าหกตัว แล้วก็มีปูม้าตัวเมียหนึ่งหนึ่งตัวเดี๋ยวผมจะปล่อยเพราะมีไข่อยู่ด้วยแมงดาทะเลหนึ่งตัวผมจะปล่อย นะครับผมเอาผมปล่อยปูไข่ก่อน อันนี้ไข่ก็เริ่มแก่แล้วไข่เริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองมาสีน้ำตาลแล้วนะครับผม ปล่อยให้เธอไปขยายเผ่าพันธุ์ปูม้าตัวเมียเนี่ยเวลาเธอติดอวนเธอจะดิ้นรนเพื่อให้ได้อิสรภาพเยอะมาก อวนจะพันตัวเธอหลายรอบมากนะฮะ ทุกครั้งที่ปูตัวเมียที่มีไข่ติดอวนเนี่ยผมจะต้องใช้มีด กรีดตัดเอาอวนออกจากตัวเธอเพราะว่าแกะไม่ไหวจริงๆทุกตัวทุกครั้งเป็นอย่างนี้นั่นคือความพยายามของความเป็นแม่ของปูม้าครับผมอ่าปล่อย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  ไปแล้ววิ่งวิ่งฉิวเลย แล้วก็ปล่อยแมงดา เอาแมงดาปล่อยตรงนี้แหละ เนี่ย ไปละ นะ ส่วน ปูตัวผู้เดี๋ยวเอาไปปล่อยลงหม้อครับผมสวัสดีครับ <laughs>